สวัสดีผู้ชมมาที่ผม SunlightSperm อยู่ในเกม Minecraft Minefest นะ เป็น EP ที่ 7 แล้วนะฮะ โอเค คุณไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมของในตัวมันเป็นแบบนี้นะฮะทำไม กระตุกด้วยมึงเอ้ยไปประเด็น โอ้ย เคตายคู่ เฮ้ย อ้าวทำไมของไม่มา อ้าวไอ้เหี้ย ใช่ครับ ISK 516เนี่ย ผมจำชื่อมาได้ขึ้นใจเลยฮะ คุณผู้ชม คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเอ้ย หลักฐานมันก็อยู่ในคลิปแล้วนี่หว่านะฮะ จากไฟล์ stream เอ้ย ไม่ใช่จากไฟล์ stream ดิ จาก stream ล่าสุดนะฮะ ทำไมมันทำกับผมอย่างนี้อะ ทำไมมันทำกับผมอย่างนี้ แล้วผมจะเอาของไหนเล่นน่ะ ใช่สิ เอ้ย ไม่ใช่สิ มันไม่ใช่ของผม มันเป็นของคนที่เขาให้ผมอ่ะ พวก คนดูอะไรเงี้ย พวกแฟนคลับอ่ะ เขาให้ผมมานะฮะ แต่สิ่งที่ผมเสียดายที่สุดนั่นก็คือ ชุด The Rival นะฮะ The Rival อ่ะ ที่มันเหมือน The Flash ฮะ ที่มันวิ่งเร็วอ่ะ อันนั้นอ่ะ เขาให้ผมยืมเว้ย แต่ว่าไอเนี่ย มันมาฆ่าผม แต่ว่าผมไม่ได้หลุดออกจากเกมเว้ย คือผมกด respawn ปกตินั่นแหละ แล้วแม่งของหายเว้ย โอ้โห ผมรู้สึกเสียดายแทนเขาอะแล้วเขาก็ยังจะให้ผมเพิ่มอีกนะ โอ้โห จะใจป้ำไปไหนวะเนี่ย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างแค้นนะฮะ อ๋อ คนนี้ โอเค เฮ้ย โอเค สวัสดีครับ โอเค เราจะทักทายกันฮะ เฮ้ย แป๊บเด้อเสียงเกมหายเอ้ย เสียงเกมมันหายแป๊บนึง เสียงเกมหายนะ เอาอีกแล้ว โอ้ โอเค ก็เฮ้ย แอดมินอยู่นี่หว่า ไม่จำเป็นต้องคืนก็ได้นะ จริงไหม ผมเล่นเนี่ย ผมเล่นเอาฮาครับ ผมไม่ได้เล่นแบบจริงจังนะฮะ แล้วก็ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่หูฟังเล่นนะ เพราะว่าปวดหัวนะ ไม่อยากใส่หูฟังอ่ะ เสียงมันเต็มอัดอั้นในหูอะไรเงี้ย แม่ง หัวจะระเบิดนะคุณผู้ชม เสียงเกมหายแล้วเหรอ เดี๋ยว ลองไปดูคนเยอะๆดิ
มาตามมา
โอเค เสียงมันปกตินะ แต่โชคดีนะ เพราะว่าผมไม่ได้เอาชุดหุ่นยนต์ออกไปเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวชุดหุ่นยนต์ เดี๋ยว เฮ้ย ผมจำไม่ได้อ่ะ มันไปกับไอ้นั่นปะวะ มันไปกับไอ้ stream รอบที่แล้วปะเฮ้ย ถ้าไปอย่างนั้นชิบหายเลยนะเว้ย
มันต้องมัดนะมันต้องมัดนะ
เดี๋ยว ไม่ได้แล้วถ้าชุดหุ่นยนต์หายนี่ชิบหายเลยนะฮะคุณผู้ชม
แลกมือเราเปล่าแลกมือเราเปล่า
อันนี้ไม่มีนะ
เนี่ย
อันนี้ไม่มีนะ
แลกเปล่า
อยู่ปะ อ้าว ไอ้เหี้ย ชุดหุ่นยนต์ผมก็ไปเหรอ คุณผู้ชมครับ
ไอ้กากเอ้ยไอ้กากเอ้ย
ว่า ไอ้กากเหี้ยอะไรสัตว์มาบ่นอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> คุณผู้ชมครับไว้อะไรผมด้วยนะครับผม
มึงเหลือไอ้กา
ไม่มีอำนาจในการปกครองเมืองนี้อีกต่อไปแล้วนะ
ตัวตัวเล่าตัวตัวเล่า
เศร้า วันนี้เราจะล้างแค้นยังไงดีวะเนี่ย
มา
ถ้าสดชื่นมาแบบ
เรา คงต้องเป็น เฮ้ยแอดมินมันแจกเอ้ยเราจะใส่ชุด Green Arrow นะ
ใครจะมาด่า
แล้วไป
ใครจะมาด่าว่า
มันต้องล้างแค้นเว้ย
นี่ติ่งนี่กูติ่งแหละ
ไม่ได้นะฮะ โอ้โหแล้วของผมบินไปหมดแล้วนะคุณผู้ชม
นี่กูติ่งแหละ
โอ้โห
มาเถอะได้หมด
แล้วกูจะสู้ยังไงเดี๋ยวคราวนี้ไอ้
โอ้ขี้กากมึงอะขี้ด่า
<laughs> อะไรเนี่ยเด็กเขามาบงมาบ่นอะไร เราจะบอกคุณหมอนะ
โอ้ยพูดแล้ว
โอเควันนี้เราอาจจะไม่ได้ stream นะเราอาจจะแค่ถ่ายนะ
เตอเนี่ยกูใช้ดาบซามูไรกูเล่นใหม่เลย
ไม่ก็ stream อาจจะ stream กับคุณเจฟนะฮะแต่ว่า อะไรอ่ะ <laughs> คือยังไงอ่ะคือถ้าคุณเจฟเขาไม่ stream Minecraft อาจจะไป
ไอหมดถ้าสดชื่น
stream เกมอื่นก็
ระวังลื่นนะ
ผมก็อาจจะไม่ได้ stream กับเขานะผมก็อาจจะถ่าย2เซิร์ฟเลยนะแล้วก็อาจจะถ่าย
มานอก safe zone
อะไรอย่างอื่นก็ว่าไปนะเอ้า
ได้หมดได้หมด
ทัก
วัยกำลังห้าว
มาเถอะ
ห้าวมาก
เรียบ
โอเคเสียงมันอาจจะสะท้อนนะ
ยิงให้ตายนะ
ใครแม่งขี้วะ
สะท้อนหรือมันเพราะว่าผมเปิดลำโพงไงตอนนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังเพราะว่าปวดหัว อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะขออภัยด้วย
ตัวมาเลย
คือไม่เข้าใจทำไมต้อง
มา ไอ้สัส
มันต้องมัดเปล่า
นั่นไง นั่นไงไอ้ก๊อฟ
แต่ก็มีคน
เนี่ยมันชอบทักมาตอนถ่ายไงแล้วก็มา
แม่งไม่ใจเลยว่ะ
โวยวายอีกโอ้โห
ไม่ใจ
เดี๋ยวผมจะทักเข้าไปในเกมแล้วกันบอกว่าถ่ายอยู่ไม่ได้ไม่ได้
แบ่งกันคนละอันเปล่า
อันนี้เปล่า
ได้
เอายัง
ต้องเสียงโดนน่ะด่าก็ได้
<coughs> เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลา on Garena ไงจริงป่ะ คือเมื่อวานทั้งวันก็ stream ทั้งวันเลยนะโอเค ไปห้องแรก เราต้องไปห้องแรกใครวะเนี่ย เสียงเกมหายแล้วอะไรวะโอเคเดี๋ยวเราเอาของก่อนเพราะว่าเขามีของจะให้ไง มันบอกว่าแป๊บโอเคเดี๋ยวเราจะ F3 OS เหมือนเดิม
เฮ้ยนายนายนาย นายแลกปืนเราบ้างแลกปืนเราบ้างมาดิ
นี่ไงเฮียนี่ไงยิงกูไอสัตว์
เราบ้างมาดิ
ไอเฮียเนี่ยครับคุณผู้ชมมันยิงผมนะฮะ เอ้ยมันเอาแน่นตีผมจำได้ นี่จำชื่อไว้จำชื่อไว้ FBI เนี่ย
นายแลกปืนเราบ้างกับตัน กับตันมาดิแลกปืน ตัน
แต่เราก็ไม่เราก็ไปเอาผิดอะไรกับเขาไม่ได้นะเพราะว่าเราเล่นกันปกติไงแต่ว่าของมันหายไง
ปืนมาดิแลกปืน
มันเป็นเพราะบั๊กเว้ยมันเป็นบั๊ก คือผมมียศเว้ยแต่ว่า อะไร
นายนาย
คือผมมียศเว้ยแต่ว่า
สมมุติถ้าใครขัง
มันเป็นบั๊กอะคือแบบเรากด respawn ปุ๊บของมันก็หายนะไม่ได้ตกไปมันของมันไม่ได้หล่นไง
นะครับเอ้ยเลไลท์เลไนท์นี่แหละ
คือมันเหมือนมันเราอะตายหลุดออกจากเกมอะไรมาเนี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ออกแค่นั้นเอง
เดี๋ยวไปดูร้านขายกระสุนกันมีป่าวะ
นะแล้วก็ไปเอาผิดอะไรเขาไม่ได้นะฮะเราก็ทำใจหาใหม่
น่าจะเนี่ยมีเดี๋ยวไปดูกัน
เฮ้ยแต่มันไม่รู้หรอกว่าผม
จะมีกระสุนขายกูอะ
ถ่ายอยู่นะมันไม่รู้จักผมหรอก ไม่เคยเห็นชื่อด้วยน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ อยู่นี่ อยู่นี่ มาดิ ก็ลงมาเลยจะบินทำไมอ่ะ เอา เอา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  เอา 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 จะบินลงมาก็จบแล้วแหมจะบินทำไมเนี่ย
กัปตันตรงนี้นาย
โอเค โอ้ ขอบคุณครับ แต่เงินเนี่ยไม่จำเป็นแล้วเพราะว่า
แอดแจกตัง
เอามาเพื่ออะไรวะเงิน ชุดหุ่นยนต์ก็ไม่มีให้ใส่แล้วนะ
แอดแจกตังครับ
นี่ถ้าเราคุยอ่ะ ไม่ต้องทักเลยหน้านะไม่ค่อยมีเวลาออน โอเคไหม ถ้านายจะทักกาเลน่าไม่ต้องทักก็ได้เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาออนไง เดี๋ยวก็บ่นแล้วมาบายฮะ เอ้าลำโพงพังเอ้ามึงเล่นเกมยังไงลำโพงพังโอ้ย ไม่ค่อยมีเวลาพิมพ์ขนาดนี้มันน่าจะอ่านออกแล้วแหละ โอเคตามนี้นะฮะ ก็ผมไม่ตอบมันต้องมาโวยวายหรอกนะฮะ โอเค แล้วกูจะแก้แค้นไงวะเนี่ย อ่ะกูเป็นเดดพูลอ่ะ I am the Deadpool ย่า ย่าย่าจ้า จ้าอู้อู้อู้ย่า ย่ากูคือเดดพูล เอาเด้เอาเด้
ไม่ที่จะเติมว่า
อ้ว เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยอะไรก่อนหล่นวะ
โอ้ยอย่ายิงผมเลยผมยอมแล้ว
เฮ้ยห้องอะไรวะ ห้องน้ำชายเหรอ
ยอม
อ้าว เฮ้ย ชุดเซิร์ฟเราจะไม่มีชุดบวกเลือดเวอร์แล้วนะครับอ้าว
ของเก็บไม่ได้
ผมจำไม่ได้ฮะว่า stream รอบที่แล้วเนี่ยว่าชุดหุ่นยนต์มันไปด้วยไหมแต่ที่รู้อ่ะคือ The Flash อะไปเว้ย
อันนี้ให้หมด
มันเก็บไม่ได้วะเฮ้ย
โอเคเขาบอกว่าไม่มีชุดเวอร์ใช่ไหมโอเคมันจะได้สมดุลสักทีนะ ห้องน้ำชายเนี่ยเอ้าสร้างมาเพื่ออะไรวะ เอ้าโอเคโอเค เอา เรากลับมาเป็นไก่เหมือนเดิมอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกนอก safe เหรอเออออกนอก safe ทำไม โอ้โหชิบหายแล้วมันมี
เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ
ครับผมใจเย็นก่อนนะ
ขออะไรวะไอ้อีกเลยนักหนาจะพวกมึง
เฮ้ย ตัวที เฮ้ย ไม่ผิดหรอกที่เธอ จะทิ้งฉันไปมีเขาไม่ผิดหรอกที่เราไป กันเราออกมานอก safe ยิงไส้แตกเลยดิเออ เอาเอ้ยเอ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า โอเค <laughs> คลิปนี้เราจะไม่ใช้ปืนสู้เราจะใช้ขวานสู้แหละขวานแม่ง hardcore สุดแล้ว นะฮะ บะ บะ บะเทปทูสไปทีเอชเอ้ยทีวีบะอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเล่นเหรอเล่นกว่าเล่นเหรอ เอ้ามันก็เป็นดาบเดดพูลเหมือนกันแล้วมันตีไงมันนั่นวะ อ้าว เอ้ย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 อุ้ย แล้วเราจะเอาอะไรไปล้างแค้นไหมเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ปะวะ XK ดูปะ บะบะบะ บะอ้ว คือว่าถ้าเรามีหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จะ ทุกอย่างมันจะราบรื่นเหมือนเดิมเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่หลาย part แล้วนะนักคลินเนี่ยนักคลินทูชิว เราไปไหนดีอ่ะนะฮะ เราไม่มีรถอ่ะเราไม่ได้มีหุ่นยนต์แล้วไง เราก็ต้องเดินเท้าเปล่าโอ้แย่ว่ะ ไอรอนแมนก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่มีนะฮะ อะไรเนี่ยซาบูสเลิฟ1125มันคงไม่ตีผมหรอกอุ้ยนั่นไงไม่ตีไม่เหลือดิ
เฮ้ยออกไปออกไปออกไป
เหมือนทุกคนลืมผมแล้วอ่ะ ดูดิไม่มีใครทักเลยอ่ะ ฮัลโหล เอาเสียงเกมหายอีกเอ้ยโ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 อ้ยเล่นเหรอเล่นเหรอ เล่นเหรอเออเดี๋ยวทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง โอเคเราจะเข้าห้องน้ำก่อนนะเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปกดF บวก3เอ้ย F 3บวก F นะเราจะไป คือผมจะไปหยิบนมมากินได้ไงหิว เฮ้ยอัดซ่า แป๊บเสียง โอเค เอาเฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย อัดซ่าเล่นอะไรดีจ่าพิสันอะไรสวัสดีครับ เฮ้ย
อุ้ยคืออะไรเนี่ยพี่
อัด
พี่ละแม่พี่ละแม่หลังหน่อย เขาขอปืนหน่อยครับผมมาเล่น
มีข่าวดีนะฮะ
นะซอมบี้กันแลกกัน
พี่ฟุ๊ก
ทำไมเสียง
พี่ฟุ๊กอยู่ไหน
อยู่สปาวจ้า
พามาเล่นหน่อย
ท่านฟุ๊ก
ว่าไง
ท่านฟุ๊ก
ว่าไง
ทำไมชุดไม่ครบเซตอ่ะ
น้องลองไปดู stream พี่อันเก่าดิแล้วน้องจะรู้
ทำไมชุดไม่ครบเซตอ่ะพี่
โหลฮัลโหลฮัลโหลของครบ 300 ได้ซื้อ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆของหาย
ไง
ของหาย
ผมจะไม่ให้พี่ไปไหนพี่ต้องอยู่กับผม
โอ้โหน้อง
ตลอดไป
น้องแม่งสายเหลืองอยู่แล้วโอ้โห
โอเค
น้องน้องเดินมานี่ พาพี่ไปที่มันไม่มีเสียงปืนเถอะตรงหู
โอ้ย
เสียงหายแล้วเหรอ เอาอีกแล้ว
ไปกัน
พี่อะไรหรอพี่
เฮ้ย
ฮัลโหล
ปวดหัวเหลือเกิน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลดิ
ใครวะเนี่ย
พี่พี่ พี่
ตอนนี้เราเป็น undead นะ เราไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วเราเป็น undead
อ๋ออย่าเอา
น้องน้อง
ซื้อมาทำเสียอะไร ขอของหน่อย
น้องบอล
ใครก็เอาอะไรก็ได้ ครับครับ
พี่อ่อนแล้วนะตอนเนี้ยพี่กากนะตอนเนี้ยดูชุดด้วย
พี่มานี่ก่อน
เอาเงินมาก็ไม่ได้อะไรแล้วน้องพี่ไม่มีชุดหุ่นยนต์แล้ว อ้าว เขาให้ซะงั้น
ผมจะไปเอาชุดฮีโร่ก่อน
ไม่มีดาวก็รอด้วยไป
มาขายให้เราได้นะเราอยากได้คุยต้องหาย
ดูดิดูดิไม่เหลืออะไรแล้วอะ ดูดิ ดูดิเหลือแค่เนี้ย โอ้ยจบเลยเหลือแต่เงินนะฮะ อ้าว ว่าไงอะ เบื่อเราเล่น God of War แล้วโดนปลดพลังเงี้ยแล้วกลับมาใหม่ เหมือนภาค2กับภาค3อะ เฮ้ยไม่สิเหมื
พี่ฟุกไปไหนแล้วผมเอาชุดฮีโร่
อน ฮะ
พี่ฟุก
อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยมันให้จริงเหรอวะ อ้าวชุดนี้พี่ก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอแต่มันไม่ได้ครบเซต
ผมจะปล่อยขึ้นปลดเถอะพี่แล้ว
อ้าว อะไรเนี่ย อ้าวบอกว่าชุดฮีโร่แล้วนึกว่าจะให้เอา อ้าวกำอ้าว แล้วดูดิมีแค่ครึ่งท่อนนะดูแม่งมี
ขึ้นแคนารี่คายครับ ดูดิ ผมเติมไป1,000อ่ะพี่
แกล้งเด็กดีกว่าโอ้โห
พี่ฟุกผมเติมไป 1,000อ่ะพี่
พี่ไปหน้าเซฟพี่ก็ไม่ไหวแล้วน้องเอ้ย
ผมเติมไป1,000อ่ะพี่
โอ้โห ชุดหุ่นยนต์พี่ก็ไปแล้วปืนพี่ก็ไปหมดแล้วน้องเอ้ย
เพราะถ้ารวมๆแล้วผมเติมมาประมาณ 2,150 อะเติมเนี้ย
แม่งยิงพี่แม่งยิงเว้ย เออ ชุดหุ่นยนต์ชุดไม่ประเด็นคือชุด The Flash มันหายด้วยเว้ย
ยิงให้โดนหัวดิจะได้เหมือนในบอล
ชุด The Flash มีคนให้อ่ะ
ไม่ประเด็นคือพี่มีเคยมีชุดเดอะแฟตด้วยเหรอ
ไม่น้องลองไปดู stream พี่ดิ stream อันล่าสุดอะของ My Face ไปดูดิ น่าจะรู้
ไปเก็บชุดก่อน
มันมีคนให้แล้วทีเนี้ยมันพี่ตายแล้วพี่ของหาย เฮ้ยใครไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ
ผมมีฮีโร่อยู่เยอะ
What What เสียงก็แบบ
พี่ผมมีฮีโร่อยู่9ตัวพี่
โอ้โหน้องจะรวยไปไหนเนี่ย
มีเซเนอร์ไอตัวหนามมา2ตัวเลยอะ
บราบราบรา
แบ็คแมน
บรา
เดดพูลแล้วก็ไอตัวบึ้มอะตัวใหญ่มากอะ แล้วก็ซู
อะไรวะโคโลซัสเหรอ
ผมถืออยู่ครับนี่
แล้วก็แคนนารี่อะไรน่ะ
แกล้งเด็กดีกว่าเว้ย
ใครมีครับขอ
เฮ้ย part นี้เราแกล้งเด็กดีกว่านะเพราะว่าเราไม่ออกไปนอก
ตัว
safe zone ไม่ได้ เสียงเบาครับน้อง VDS 2943มันเสียงเบาเขาเสียงเบานะ
ขอกระดาษเขียนหนังสือหน่อยครับ
เฮ้ยแบทแมน
แล้วสรุป part นี้เรายังไม่ได้ยิงใครแน่นอนนะเพราะว่าเราของหายนะ
รัน ไอรอนเด็กแม่
โอเคเราจะไปแกล้งคน
แบทแมนล้อมลงมานี่ดิแบทแมน
โอ้โหแบทแมนแม่งแบทแมนบินได้นะอย่างเฟี้ยวเลย โอเค เฮ้ยบ้า
ไปแกวน
บราเฟี้ยวเหรอ โอ้โอ้ ไอมิว จำกูได้ปะเนี่ยโอ้ย <coughs>
ได้เปล่าได้เปล่า
ไม่ได้เจอกันนานลืมกันแล้วดิมิวเอ้ย ไอมิวอยู่ไหนวะ มิวเพื่อนผมนะพิงแพนเตอร์อะตอนแรกแม่งมีของเว้ยมาตอนนี้แม่งโหดกว่าผมแล้วโอ้โหจอม ขอโค้งคำนับอ้าวพี่เบิ้ม
หมอน ผมหมอน
นายกินนมอะไรอ่ะ
เราอย่างที่
อ้าวพี่เบิ้มแม่งยิงหาเอ้ย
เฮ้ยพี่แชมป์ พี่แชมป์
อะไรเนี่ย
เสียงพี่แชมป์
พูดมากพูดมากแกล้งเด็กดีกว่าเราแกล้งเด็กดีกว่านะฮะ
เสียงว่า
เอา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  เอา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 
จะระเบิดรูตูดเจ้า
เอา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยเลย
เฮ้ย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 
มันตีอะไรอย่าง
อย่านะครับ อย่าก้าวออกเส้นแดงนะฮะ ไม่งั้นชีวิตคุณจะถึงจุดจบทีเดียวนะ
สวัสดี
เอาไปแกล้งเขาแกล้งเขาทำไม
กูมีปีกด้วย
ฮะ นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีเลย
เลือดยังเยอะ
ของหน่อยครับขอของหน่อยครับ
แกล้งไอรอนแมนไม่น่าจะรอดว่ะ เฮ้ยแกล้ง
ขอชุดกลับได้ครับ
เฮ้ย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 อย่าดึงอย่าดึง โอ้โห สนุกสนุกเอ้ยสนุกมากไหมเนี่ยเอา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 เฮ้ย
ครับ
คุยแล้วขายคุยใครซื้อบ้าง
เฮ้ยปีกเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเค
เอา
โอ้ยปีกเกี้ยเนี่ย
ขายคุยใครซื้อบ้าง
เฮ้ยรู้จักเปล่า มันคือชุด
เย้ยมันเอาปีกมาจากไหนวะเอาพี่เบิ้ม พี่เบิ้ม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  เสียงเกมใหม่แล้วอะไรวะ เดี๋ยวเกมต้องเข้าห้องน้ำก่อนมันจะได้ไม่มีคนในนะเอ้ย เฮ้ยเอ้ามึงจะตามมาอีกเดี๋ยวก็ดาบเดดพูลทิ่มหน้าให้นะ
ไม่มีถือว่าเชิญชุดใหม่ชุดใหม่
โอ้ย
ก็ตายครับออกไป
อ้าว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 เฮ้ยทำไรเฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ย
ตายตาย ใครดึง
ทำไรเฮ้ยมึงนี่หว่าเฮ้ยมึงอ่ะ เมื่อที่ทำของกูหายอ่ะ SK516 อ่ะ
เฮ้ยทำไมหมอนี่บินได้ด้วย คนไทยบินได้
พิมพ์ไปมันก็ไม่ตอบหรอกฮะคนสมัยนี้มันเกรียนนะฮะ
ไอ้โปเกมอนนะปี
บอกให้แอดแบนบอกเอ้ยบอกให้เดี๋ยวบอกพี่แมนโอ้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 มึงยิงทำไม บลา บลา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  เอ้ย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 เอาวะเอาไหมอุ้ย อย่าได้ของคืนนะเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จักนะ โอเคถ้าเกิดว่าแอดมินเห็นคลิปนี้ก็ ขอร้องนะช่วยส่งช่วยขอของคืนหน่อยนะ
ใครไม่มีถือว่าเชยครับใครไม่
แล้ว อันนี้แล้วแต่แอดมินเลยนะถ้าแอดมินไม่คืนก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมไม่ซีเรียสแน่นอน
ใหม่ครับใครไม่มีถือว่า
โอเค
เชยมากเลยครับใครไม่มีถือว่าเชยครับ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่าจะดีกว่า มันบวกเลือดนะ เฮ้ยนายอะ นาย SK 516อะนายอะเฮ้ย เฮ้ย นาย
ครับไปครับไปครับ
นาย SK 516อะ เฮ้ยตอบมาดิเฮ้ย ไอสัตว์ไม่ตอบ เฮ้ยไปไหนไปไหนอะเฮ้ย หันมาหาเราก่อน
ขอ
นาย
ขอเงินขอเงิน
นาย
ขอเงินหน่อย
ไอสัตว์เลยแม่งยิงไหวเฮียอย่าให้กูมีของโหดนะไอสัตว์จะยิงของแม่งให้หายเลย เฮ้ยนายอะ
เชุดใหม่ใครไม่มี
แอดครับ
นายตอบหน่อย
ถือว่าเชยครับใครไม่มีถือว่าเชย
แอดครับ
นายนายนาย
แอด
นาย
ใครไม่มีถือว่าเชยครับ
แอดครับผมขอกระสุนนี้ได้ไหมอ่ะ
มึงเปิดไมค์แต่ไม่พูดกวนตีนว่ะ
แอด
มาครับมาครับ
ไอ้เหี้ย
ผมเหลืออยู่13อันแล้วเนี่ย
ดูผมจะจำชื่อคุณไว้เป็น
ผมขอกระสุนนี้ได้ไหม
ผมจะพึงระลึก ไว้
ซื้อได้เลยครับซื้อได้เลยครับ
เฮ้ยใครเข้าเทียสมาวะ
กราบสวัสดีนะครับผมSunlightSpermครับผม
โอ้ตูนพี่ถ่ายมาเฟสอยู่
เอ้า
มาเปล่ามาเปล่ามาไหม
อะไร ขี้เกียจวะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายคนเดียวแหละ
อะไรอ่ะ
ถ่ายพี่ถ่ายเฉยๆพี่ไม่ได้ stream
เออไม่ใช่ stream ก็เรื่องของพี่ดิ
เอ้า ก็ถ่ายก่อนแล้วค่อย stream ก็ได้โอ
แอดผม้ขอกระสุนนี้
ถ่ายก่อน
เฮ้ยใครเรียกวะว่าไงว่าไง ว่าไงครับ ตูนปิดไมค์ก่อนได้ป่ะตูน
เออโอเค
ไม่ก็ไปห้องอื่นก่อน
โอเค
โอ
User left your channel.
เค ว่าไง มีอะไรเหรอ
แอดผมขอกระสุนนี้
ไม่พี่ พรุ่งนี้เป็นวันตายของผมนะคุณผู้ชมเพราะว่า
คุย
พรุ่งนี้ประชุมผู้ปกครองประชุมผู้ปกครองเรื่อง
คุย คุย
ที่แก้ไม่ผ่านนะโอ้โห
เดี๋ยว
ผมตายแน่นอนนะ
คุยคุยสไลด์สเปิร์มคุย
ควยพ้องดิ แม่เดี๋ยวนี้โหแล้วลืมเพื่อนเหรอ
คุย
เดี๋ยวนี้โหแล้วลืมเพื่อนเหรอ
ไอ้โหไอ้สัตว์กูนั่งเล่นทั้งวัน กว่าจะได้ขนาดนี้
เล่นเขาวันเลยเหรอติดเหรอ ฮะ
กูไม่มีเฮียอะไรจะเล่นไง
อ๋อโอเค
มึงอะไม่เล่นไอ้ควาย
อ๋ออ้าวแล้วนาวาซ่าอยู่ไหนอยู่ไหน
ควายชวนกูมาเล่นแล้วถึง
ใครถามใครถามใคร
นาวาซ่า
ไม่เล่น
นาวาซ่าหายไปไหนอ่ะ
ถามใครถาม
เอากดตีนกดตีน <laughs> ใครคุยด้วยใครคุยด้วย ใครคุยด้วย <laughs> แกล้งเด็ก <laughs> ใครคุยด้วย ก็บอกแล้วเซิร์ฟเนี้ยมันเป็นเซิร์ฟที่น่าเกลียดที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะ
เติม
แล้วนี่ถ่ายมากี่นาทีเนี่ยแม่งไม่รู้นะฮะ แต่ผมจะพยายามไม่เอาไม่ให้เกิน40อะ ไม่รู้ว่า40ยังผมก็ไม่รู้นะฮะ โอเค มันยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ มันยัง EP นี้ยังทำอะไรไม่ได้ บาย EP เฮ้ยนายทำอะไรเฮ้ยขอทุบประตูทำไมอ่ะบอกแอดมินนะเว้ย <laughs>
ไหนไหนไหนเดี๋ยวผมด้วยนะ
บ้า บลาหมอแมนหมอแมน
ชุดใหม่ครับใครไม่มีถือว่าเชยครับ
บลา พูดได้ด้วยเว้ย
ชุดใหม่ครับ
เว้ยเอาว่ะ
ไม่มีถือว่าเชยครับ ชุดใหม่ครับ
มันเป็นเด็กเหรอวะ SK516 อ่ะนาย เฮ้ยมึงอ่ะ
กูไม่ใช่แมน
หันมานี่ดิ ทำไมต้องแกล้งคนด้วยฮะ ตีนไม่เข้าว่ะไม่มีปีกสายเติมแน่นอนเลยนะ โอ้โหโอ้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย ตลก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 
แบงค์พัน 40 แบงค์แบงค์พัน ที่40แบงค์
ตีไม่ได้อีกกรรม
แบงค์พัน 40แบงค์ขอ
โอ้ยเซ็งไม่มีอะไรเล่นเลยเนี่ย
พัน40แบงค์เอามา แบงค์พัน40แบงค์
ตลกเหรออาร์ซ่าฮะเดี๋ยวโอ้โหโดนแม่งลากดิ โดนมันลากนะโอ้โหมันมีชุดนั่นน่ะมันมีชุดวิ่งเร็วอ่ะทำไมผมไม่มีเลยอ่ะ
แบงค์พัน
เอ้ยจะเดิน
เอามาถึงจะให้ออก
เอาแล้วมันไปลากใครมาอีกเอา
แบงค์พัน40แบงค์
เล่นเข้าไปเอาแล้วเดินไงอ่ะ เดินไม่ได้เอาติดบั๊กเอา แล้วมันติดข้างหน้าเนี้ยเอา อะไรวะเนี่ย What the fuck What the เอาแล้วไปไงอ่ะ เอา โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะเจอกันคลิปหน้าครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ